สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซบอีกเช่นเคยนะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมได้พะโล้ขาหมูครับพี่น้อง โอ้ย แดงจึ่งขึ่งครับพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ย ผัก ผักลวกครับพี่น้อง ผักลวกก็งามงามพี่น้อง พุ้นล่ะ โอ้ย เขียวสดชื่นนี่ โอ้ย ผลไม้ก็หลายครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวหนอมครับ น้ำจิ้มบ่ต้องห่วงเลย ข้าวสวยพี่น้อง ฮ้อนๆ ครับ บ่าวหนอม คำแรก ขอลองไข่พะโล้ก่อนนะ มีแต่แนวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย โถ่ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ว้า ใส่มือเลยครับวันนี้นะ บ่ได้ใส่เอาถุงมือครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตุยเลย พี่น้อง ขอเริ่มชิ้นน้อยๆ กันนะครับ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนครับ ฮ้อนครับพี่น้อง หัวกระโปรงหมอครับ อุ้ย เอาสิละ มันก็แซ่บ พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเด่น ผักลวก เข้ากันนะพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ มื่นแน่จักหน่อยพี่น้อง ไปละ อย่างเลยดิ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอา บักใหญ่นี่โลด กัดกึบโลด เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบ้าเว้ย คักอีหลี แซ่บพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ ตีหน้าซะเนาะ อุ้ย เปื่อยดีพี่น้อง เปื่อยดีอยู่ ล่ะ ฮ้อน เฮ้ย แซ่บแซ่บ เป็นเท่านั้นพี่น้อง เปื่อยดีครับ นี่ จังซี่เลย เอาแฮนมานี่พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บไม่เยอะหรอก
เก้า จับขาใหญ่ๆ ถ้วยน้ำจิ้มเด้อ
เอาตักใส่เอาเลย ถ้วยบ่ได้มันใหญ่
เอาไปจุ่ม ยกมาจุ่มใส่กล่องแน่ จะค้ำแน่
ที่บ่ ที่กระเดียม
บ่ ยกถ้วยน้ำจิ้มไหม จุ่มจ้ำ จุ่มจ้ำ เออ นั่นน่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดขารถ เออ บักนี่